ผมว่าดวงผมแม่งมาว่ะขนาดเฮียอพาร์ตเมนต์เน่าๆอย่างงี้นะแม่งมีอะไรดีๆให้ดูเลย
บางทีเจ้าแม่จะ ใช้อภิญญา
on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับซีรีส์อังคารคลุมโปง Extreme ดูได้แบบ
เสกให้คู่รักได้เห็นธาตุแท้ของกันและ
Exclusive ที่ Netflix ที่เดียวเท่านั้น ความน่าสนใจของอังคารคลุมโปงเนี่ย นอกจากจะเป็นซีรีส์แบบจบในตอนที่เอาเรื่องราวสุดหลอนผ่านรายการวิทยุอังคารคลุมโปงมาดัดแปลงเป็นซีรีส์แล้วเนี่ย คือมันมารวดเดียว 8 ตอนเลยครับ แล้วตัวซีรีส์เนี่ยก็เรียกได้ว่าผนึกกำลังนักสร้างหนังทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันเลยทีเดียวโดยแต่ละเรื่องก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน มีการนำเสนอความน่ากลัวที่ไม่เหมือนกัน ผมดูมาแล้ว 8 ตอนรวดเดียวจบบอกเลยว่า ตอนนี้ก็ยังหลอนๆอยู่เลยครับ เลยจะมาแนะนำครับ top 3 top 3 ตอนที่สนุกที่สุด แล้วก็จะมีการแนะนำตอนอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ top 3 ให้เพื่อนๆคอหนังเนี่ย เข้าไปรับชมใน Netflix กัน ใครดูจบแล้วมาคุยกันได้นะครับ ขอแบบสปอยให้น้อยที่สุดนะ ไม่เอาแบบสปอยจุด peak จุดหักมุมอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูแล้วไปเหลือบเห็นคอมเมนต์เนี้ยมันจะเป็นการทำลายอรรถรสในการดูเอา โดยผมจะเริ่มจากอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 ไปอันดับที่ 1 นะครับที่ผมชอบที่สุด แล้วก็จะไล่ใหม่ทุกตอนเลย ยกเว้น 3 อันดับแรกนะ จะไม่พูดซ้ำนะครับ มาอันดับที่ 3 ครับ เรื่องครูเวร เป็นตอนที่ 5 ของซีรีส์ครับ ตอนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับครูสาวที่ย้ายมาบรรจุที่โรงเรียนใหม่ เธอได้รับคำสั่งให้อยู่เวรกลางดึกเพียงลำพัง ทำให้เธอได้พบกับความสยองในรั้วโรงเรียน รวมไปถึงการหายไปของนักเรียนชายอย่างปริศนา ซีรีส์ตอนนี้ครับแสดงนำโดยแพทชยานิต ครูเวร location สำหรับตอนนี้ผมชอบมาก เพราะมันเกิดขึ้นในโรงเรียนต่างจังหวัด เรื่องอาคารเรียน เรื่องชุดนักเรียนต่างๆ prop ทุกอย่างเลย มันให้ feel แบบต่างจังหวัดมาก ให้อารมณ์ที่แตกต่างจากตอนอื่นๆ สถานการณ์ setting มันสยองแบบต่างจังหวัดเลยครับ มีความน่าสงสัย แม้จะไม่ใช่ผีแต่ความประหลาดของคนเนี่ย มันก็ชวนขนลุกมากๆ ครูเวรจะให้อารมณ์แบบหนังสยองขวัญ slasher มีความ unique เป็นของตัวเอง ผมว่าตอนนี้สนุกมากเลย แอคชั่น หลบซ่อน ลุ้น นักแสดงที่รับบทเป็นครูสาว โอ้โห เอาบทบาทนี้อยู่มาก แสดงถึง ข้อเสียของตอนนี้ครับก็คือฉากกลางคืนที่มันจะมี mood and tone ที่ฉูดฉาดแบบไฟกลางคืนงานวัดนะครับ เป็นแบบสีๆ ผมเองเนี่ยมีครอบครัวเป็นครูนะครับ แต่ก็ไม่เห็นว่าโรงเรียนตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟสีๆกันแบบนี้นะ อย่างกับงานวัด แล้วก็ความติดตลกเล็กๆน้อยๆครับทำให้สุดท้ายแล้วโดยรวมของตอนนี้มันแอบจะหลอนน้อยที่สุด แต่มันก็สนุกมากที่สุดเหมือนกัน อันดับที่ 2 ครอบครัววิปลาสอยู่ในตอนที่ 3 ของซีรีส์ เมื่อครอบครัวหนึ่งได้ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ เพื่อรอคดีอื้อฉาวของผู้เป็นพ่อได้เงียบหายไปก่อน แต่ทว่าบ้านหลังนี้กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจ แถมยังมีห้องปริศนาชวนหลอนอยู่ในบ้านอีกต่างหาก ตอนนี้มีนักแสดงเยอะครับนำแสดงโดยน็อตวรดิต เข็มละพัสดา แพรวนฤพรกมลและปูนมิตรภักดี mood and tone ของหนังค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตอนอื่นๆมาก เพราะว่าจะไม่ค่อยพูดบรรยากาศเนี่ยมันจะนิ่งๆ อันเนี้ยผมชอบ คือมันเน้นสร้างความสงสัยมากเลย เพราะว่าจะมีการเล่าเหตุการณ์แบบไม่เคลียร์ไม่บอกทุกอย่างเลยครับ ครอบครัวนี้เจออะไรมาก็ไม่ได้เล่าให้เรารู้ตั้งแต่นับหนึ่งว่าใครเป็นใครด้วยซ้ำแรงผลักดันตัวละครต่างๆ มันจะค่อยๆถูกเปิดเผยระหว่างทางตอนดำเนินเรื่องไปทำให้ตลอดการดำเนินเรื่องไม่ได้น่าสนใจแค่ผีจะมาเมื่อไหร่ มันคือตัวอะไรกันแน่ แต่เราเนี่ยจะได้ศึกษาตัวละครในตอนนี้ไปด้วย ความประหลาดค่อยๆเกิดขึ้นผ่านตัวละครภายในบ้านทีละคน ทีละคน โอ้โห สยองเอาเรื่องครับ ฉากผีนี่คือแบบน่ากลัวด้วยนะ เป็นตอนที่ผมแบบไม่ skip เลยตอนนี้ mood มันดีมาก และอันดับที่ 1 ผมชอบตอนนี้ที่สุด ใครชอบไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมชอบตอนสาวข้างห้องตอนที่ 6 ของซีรีส์ครับ เรื่องราวเนี่ยมันจะเกี่ยวกับหอพักประหลาดครับที่มันเต็มไปด้วยกฎแปลกๆ แต่ว่าก็มีหนุ่มคนนึงครับย้ายเข้าไปอยู่ แล้วก็ดวงเฮงมากเลย ได้เจอกับสาวสวยข้างห้องปริศนา แล้วก็ตามสไตล์หนังผีครับ ก็คือแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีความลับอันดำมืดชวนขนลุก ซ่อนอยู่ภายใต้เนื้อหนังสวยๆของเธอ ตอนนี้นำแสดงโดยพี่นัทกิจจริต แล้วก็พิกเลตชรดาครับ นี่เป็นอีกตอนครับที่มาแนวกฎแปลกๆ ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะอะไร เพราะว่าคือในเรื่องนี้มันจะมีกฎแปลกๆอีกเยอะเลยครับในตอนอื่นๆครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันดูจะ setting ให้เป็น horror แบบอยู่ในสถานที่ปิด แล้วมันก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว เพราะมันเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรที่มันแปลก ตัวละครมันต้องเจออะไรมันก็แปลกครับ เราที่ดูอยู่ก็ลุ้นไปว่าเอ้ย อะไรกันแน่วะ มันคืออะไรวะ แต่พอดูไปเรื่อยๆ คุณจะร้องเฮ้ย กับการนำเสนอของมันแน่นอน เพราะว่ามันจะมีการพลิกแพลง การใช้ไทม์ไลน์ การเล่าเรื่องที่ต้องประติดประต่อกันเอง ตอนจบคือโคตร peak ถ้าใครเป็นคนดูหนังแล้วชอบอะไรที่มันมีการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิง มีการสลับกันไปมาของไทม์ไลน์เนี่ย บอกเลยว่าคุณจะต้องร้องเชี่ยกับตอนสาวข้างห้องแน่นอน เป็นตอนที่ผมชอบมากที่สุดครับ ต่อมาจะมาพูดถึงตอนอื่นๆบ้างครับที่ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้น ไล่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วกันครับ ตอนที่ 1 น้องสาวที่หายไป เรื่องราวการสูญเสียน้องสาวคนเล็กของบ้านของครอบครัวเล็กๆ ที่ยากจะทำใจได้ จึงเกิดเป็นการอัญเชิญวิญญาณของสาวน้อยมาลงในตุ๊กตา เพื่อกลับมาใช้ชีวิตด้วยกัน โดยมีกฎเหล็ก 3 ข้อว่า ต้องให้อาหารมัน ต้องเก็บมันเข้ากล่องก่อนเที่ยงคืน และห้ามพาตุ๊กตาออกนอกเขตสายสิญจน์รอบบ้านเป็นอันขาดนำแสดงโดยคุณเชอปาง และคุณมิวสิกอดีต member วง BNK48 ที่มีการแสดงน่าจับตามองอยู่ตลอด ตอนนี้คือ jump scare เยอะมากครับ ซีนผีมันดูจะเป็นแนวแนวปีศาจ monster การแสดงดูเป็นละครไปนิดนึง งานภาพเสียงก็ได้มาตรฐานพอสมควรบรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูจะโฟกัสไปที่ฝ่ายมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ตัวละครพี่สาวที่รอดมาได้อะไรอย่างเงี้ย ฉากสยองส่วนใหญ่เลยจะอยู่กับตัวละครที่เป็นคนมากกว่า การเอากิมมิควิญญาณน้องใส่ตุ๊กตาเข้ามาเล่นเนี่ยเลยไม่ค่อยได้ใช้เสียดายตรงนี้อยู่นิดนึง แต่ก็มีจุด peak จุดหักมุมง่ายๆครับนิดหน่อยในเนื้อเรื่อง โดยรวมก็ ผมเฉยๆกับตอนนี้นะ แต่ไอเดียดีครับ ใครชอบดูหนังสยองง่ายๆ น่ากลัวนิดๆ ไม่ได้มี blood แบบสาดอะไรก็ เรียนเชิญครับ ตอนที่ 1 น้องสาวที่หายไป ตอนต่อมาครับ ตอนที่ 2 ชุดวิวาอาถรรพ์เรื่องของหญิงสาวที่เข้ามาทำงานในร้านชุด การทำงานของเธอเนี่ยดำเนินไปจนกระทั่งเธอได้พบกับชุดเจ้าสาวปริศนาที่อยู่บนชั้น 2 ของร้าน ทำให้ต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดที่ค่อยๆประหลาดขึ้นประหลาดขึ้นนำแสดงโดยแคร์ปานิสรา การวางปมเนี่ยมีความน่าสนใจ ความน่าสนใจ ความน่าสงสัยก็ชวนคนดูสงสัยได้ดีมากเลยว่าแบบเอ้ยชั้น 2 มันมีอะไรวะดาดฟ้ามันมีอะไรวะมันมีการปูแบบเนี้ยตั้งแต่ต้นเรื่องเลย มันจะต่างกับตอนที่แล้วครับตอนที่ 1 ที่แบบดูแฟนตาซีดูน่าเหลือเชื่อ แต่พอมาในตอนชุดวิวาเนี่ยมันมีความผีแบบผีไทยครับมีความสิงมีความ real มันใกล้ตัวขึ้นบรรยากาศมืดๆดิบๆก็ทำได้ดี ตอนนี้เนี่ยจะมีความ erotic ครับซีนอารมณ์เซ็กแรงๆเนี่ยโอ้โหนักแสดงทำได้ดีครับ เด็กๆต้องปิดตาดูนิดหนึ่งนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ ด้วยเวลาการเล่าเรื่องที่มันน้อยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถคล้อยตามไปกับฉากดราม่าของมันได้เลย แต่ jump scare เนี่ยเยอะอีกแล้วครับตอนนี้โอ้ผมคือมันมาถูกจังหวะแหละ แต่ว่ามันเยอะไปนิดหนึ่งแล้วก็เดาทางง่ายไปหน่อย เอาล่ะ ตอนที่ 3 ผมขออนุญาตข้ามนะครับ เพราะว่าพูดไปใน top 3 แล้ว มาตอนที่ 4 เลยครับ กับตอนคำสาบาน เรื่องราวของคู่รักที่ได้ไปบนบานกับเจ้าแม่เขาเชิงดำจนได้เจอดีกับความลับอันดำมืดที่ซ่อนเอาไว้ พูดแค่นี้ครับ เดี๋ยวมันจะ spoil นำแสดงโดยพิชจีสุดที่รักและสมายพานลดา ตอนนี้เนี่ยจะเป็นแนวตำนานหลอนๆเลยครับที่ถูกสืบทอดมาจนกลายเป็นตำนานที่ผู้คนเนี่ยนับถือกัน นี่คือจุดเด่นของตอนคำสาบานเลยการแสดงของสองนักแสดงเนี่ยก็แสดงดีมากเอาอยู่เลย มีความเป็นธรรมชาติเข้าถึงง่าย นอกจากนี้ครับก็ยังมีเรื่องของปมตัวละครที่เปิดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นๆด้วย ชวนคนดูเอาใจช่วยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะรู้วะแล้วถ้าปิดแบบนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ผีตอนนี้เนี่ย makeup จัดเต็มมากครับ ที่ผมไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่ค่อยเนียนนี่แหละไม่ค่อยเนียนเลยไอ้ makeup เนี่ย แต่ว่าก็ดูเอา feel ได้อยู่ นอกจากนี้ตอนคำสาบานมันก็โดดเด่นเรื่องการ present ความสัมพันธ์ตัวละครด้วย มันมีดราม่าในนั้น เพราะฉะนั้นพลังนักแสดงเนี่ยมาเต็มแน่นอน จะ feel ไหนครับ น่ากลัวดราม่า โอ้โห สนุกอะ่ะ เป็นอีกตอนที่ปั่นประสาทพอสมควร แต่ถ้าใครไม่ชอบ scene talk เยอะๆ ชอบแบบหลอนๆโหดๆ จัดมาเยอะๆเนี่ยผมว่าตอนคำสาบานอาจจะไม่เหมาะนะครับ ข้ามตอนที่ 5 กับตอนที่ 6 ไปเลย เพราะว่ามันไปอยู่ในอันดับที่ 2 กับอันดับที่ 1 ไปละ ต่อมาก็ต้องเป็นตอนที่ 7 ครับกับตอนยายไม่ใช่ยาย เรื่องราวของสองแม่ลูกที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันครับกับยายอีกหนึ่งคนที่จู่ๆก็หายตัวไป แต่ว่าหลังจากนั้นยายก็กลับมา แต่การกลับมาของยายเนี่ยทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก โดยเฉพาะกับตัวหลานสาวของยายที่ต้องมาพบกับความสยองขั้นสุดนำแสดงโดยคุณบีน้ำทิพย์และคุณซิดนีย์สุพิชชา ตอนยายไม่ใช่ยายเนี่ยคือตอนที่โคตรมันอารมณ์ไหนมันก็ดีอะร้องไห้ไปหลายรอบแต่ถ้าจะมาแนวนี้อ้าวผมก็บอกกับตัวเองว่ากูดูก็ได้ ทีแรกก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ แต่พอเรื่องราวมันค่อยๆเฉลยเนี่ย ขนลุกเป็นเรื่องผีที่หลอกกันกลางวันแสกๆเลยอะนักแสดงเนี่ยแต่ละคนก็แสดงได้ดีครับคุณยายเนี่ยโอ้โหเล่นแล้วหลอนมากนี่ขนลุกนอกจากที่มันจะเป็นหนังผีแบบหนังผีจริงๆแล้วนะมันยังเป็นหนังผีที่มีความ slasher ไล่เชือดด้วยแล้วมันก็มีความแบบเฮี้ยแม่งมันอะแล้วก็เซอร์ไพรส์ตบหน้าเราคนดูตอนจบไปอีกหนึ่งทีครับโดยรวมตอนนี้เป็นหนังสยองขวัญที่ดูเอามันได้เลยถ้าใครดูแบบ 1-8 เนี่ยพอเจอตอนนี้ปุ๊บผมว่าตัดเลี่ยนซีรีส์ชุดนี้ได้ดีเลยครับ และตอนสุดท้าย คำสาปส่งต่อตอนที่ 8 ครับตอนนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำอาชีพซักรีดหาเงินให้ลูกสาวตัวน้อยไปโรงเรียนแต่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับก็ต้องมาเจอกับผีที่เหมือนว่ามันเนี่ยจะมาจากรายการอังคารคลุมโปงรายการที่คุณแม่ชอบฟังนั่นเองนำแสดงโดยนินายารินดาครับเรื่องนี้เนี่ยดูไปก็สงสารไปเป็นตอนที่ดราม่าหนักที่สุดแล้ว โอ้โหมาอยู่ตอนสุดท้ายได้แบบโหดูจบแล้วดิ่งเหมือนกันนะความสัมพันธ์แม่ลูกนี่เป็นอะไรที่ผมดูแล้วมันเซนซิทีฟกับผมมากอะเป็นตอนที่ผีโผล่มาน้อยนะไม่ได้โผล่มาเพื่อเอาบันเทิงด้วยคือโผล่มาโหดมากแล้วแบบมันโผล่มาหลอกจริงๆอ่ะแต่หลักๆแล้วมันเป็นหนังดราม่าน้ำดีเลยครับหัวใจของเรื่องราวมันคือการดิ้นรนของคนเป็นแม่โอ้ยดูจบแล้วมาทำคลิปเลยตอนนี้ผมยังหดหู่อยู่เลยนะ ดูแล้วสงสารครับตอนนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบดูหนังดราม่ารับดราม่าไหว แล้วก็ดูได้แบบไม่ต้องห่วงที่มาที่ไปนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นเรื่องราวของลูกโซ่ครับที่แบบใครดูดวงอังคารคลุมโปงแล้วจะโดนผีตามนะดูแล้วจะโดนผีนะดูแล้วจะโดนผีส่งต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนกับชื่อเรื่องครับคำสาปส่งต่อ สำหรับใครที่ฟังคลิปมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนๆว่ามีตั้ง8ตอนเนี่ยจะดูตอนไหนดีและตอนไหนเหมาะไม่เหมาะกับเราวะอย่างไรก็ตามครับพี่ๆผู้กำกับทุกคนฝีมือดีหมดเลยยิ่งได้ทำงานกับ Netflix งานมันยิ่งดู international ขึ้นไปอีกก่อนจะจากกันไปครับก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้นกดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ
น่ากลัวคือ พอเขากลับบ้านไปใช่ปะเขาก็ถูก